ขอโทษที่ลงช้านะครับพอดีว่าผมอ่านนิยายจนลืมเวลานะครับเลยลงช้าอ๋อนี่คือตอนที่ ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบ นะครับ ชูเซวียนเห็นแบบนั้นเขารีบเปิดใช้งาน ability คลุ้มคลั่งทันที พลังรบของเขาเพิ่มขึ้นเป็นสิบเท่าค่า status ทุกอย่างพุ่งขึ้นทะลุ หกพัน หน่วยยกเว้นค่าร่างกายทุกอย่างล้วนเหนือกว่าหวังเทียนป่าชูเซวียนไม่รอช้าเหวี่ยงหมัดสวนกลับไปตรงๆบังเกิดเสียงโซนิกบูมดังลั่น ส่วนเหตุผลที่ไม่ใช้เงาโลหิตนั่นเพราะชูเซวียนต้องการทดสอบโหมดคลุ้มคลั่งของเขาว่าเวลานี้พลังรบของตนเมื่อเทียบกับผู้ใช้พลังเลเวลสี่ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร และเนื่องจากที่นี่อยู่ไม่ไกลกับสนามประลองมันจึงเป็นจุดที่มีผู้คนพลุกพล่านเวลานี้ผู้ชมจำนวนมากได้มารวมตัวกันรอบๆในหมู่พวกเขามีผู้ชมนับไม่ถ้วนที่ได้เห็นชูเซวียนต่อสู้กับปีศาจราตรีเกิดเสียงฮือฮาไปทั่ว เทพมรณะกล้าเผชิญหน้ากับหวังเทียนป่าแบบตัวต่อตัวเขากำลังคิดว่าอะไรอยู่เนี่ยเลเวลสามปะทะเลเวลสี่ไม่ต้องดูแล้วคราวนี้เทพมรณะได้ตายสมชื่อแน่คนที่อยู่ข้างๆถอนหายใจออกมาบอรุมมมมมช่วงเวลาสั้นๆกำปั้นของทั้งสองประสานงากันบังเกิดเสียงระเบิดรุนแรงดังขึ้นตามมาคลื่นอัดอากาศกวาดฮือก่อฝุ่นควันฟุ้งไปทั่วจนยากที่จะมองเห็นผลลัพธ์ว่าเป็นอย่างไร ยังไงก็ตามรอจนกระทั่งฝุ่นจางลงและสามารถมองเห็นฉากที่เกิดขึ้นข้างในได้แล้วทุกคอนอดยกมือขึ้นขยี้ตาไม่ได้ เห็นแค่เพียงร่างของชูเซวียนยังคงหนักแน่นยืนหยัดอยู่ที่เดิมไม่ขยับไปไหนจะมีก็เพียงรอยร้าวบนพื้นใต้เท้าเขา ตรงกันข้ามร่างของหวังเทียนป่ากลับถอยห่างออกไปไกลกว่าสิบเมตรขาทั้งสองของเขาฝังลึกลงไปในพื้นโดยเบื้องหน้าจากจุดที่ถอยกรูดออกมาเป็นร่องลึกสองร่องเป็นทางยาว แล้วอีกอย่างหลายจุดตามช่วงแขนโดยเฉพาะบริเวณกำปั้นของหวังเทียนป่าตอนนี้ปรากฏรอยแผลฉีกขาดทว่าพวกมันกำลังฟื้นตัวด้วยความเร็วที่มองเห็นด้วยตาเปล่า นี่มันพลังรบของเลเวลสี่หวังเทียนป่าเงยหน้าขึ้นในฉับพลันจับจ้องฉูเซวียนไม่วางตาแกเป็นตัวอะไรกันแน่ฉันน่ะหรอก็เทพมรณะไงฉูเซวียนแค่นเสียงเย็นปัดฝุ่นตามตัวกล่าวด้วยรอยยิ้มอ้อลืมบอกไปแกนี่มันอ่อนแอซะจริงแกได้ยินคำโคตรแสลงหูนี้ใบหน้าของหวังเทียนป่าเปลี่ยนเป็นน่าเกลียดทันใดเตรียมจะโจมตีฉูเซวียนอีกรอบ แม้การปะทะกันครั้งแรกจะบาดเจ็บเล็กน้อยแต่นั่นไม่นับเป็นสิ่งใดสำหรับหวังเทียนป่าเมื่ออยู่ต่อหน้าพลังฟื้นฟูของเขาตราบใดที่ยังมีพลังงานเพียงพอแม้จะได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่ก็ยังสามารถฟื้นตัวได้ในระยะเวลาอันสั้น แต่ในตอนนั้นเองเสียงกระแอมเบาๆพลันดังขึ้นน้ำเสียงแผ่วเบาของซ่งหงดังก้องในใจของผู้คนโดยรอบ เห็นแก่หน้าฉันเรื่องบาดหมางในวันนี้ขอให้จบลงเพียงเท่านี้เถอะพวกเราไปหวังเทียนป่าได้ยินคำนี้เจ้าตัวแค่นเสียงเย็นหลังจากกวาดสายตาเย็นชามองฉูเซวียนเขาก็หันหลังนำเหล่าผู้ใช้พลังกลับไปยังทิศทางเดิมที่จากมา ทว่ายามมองแผ่นหลังของเขาในเวลานี้จะเห็นว่าความองอาจในยามแรกมันดูหมองไปเล็กน้อย ขอบคุณเหล่าซ่งที่ช่วยเหลือเห็นกลุ่มของหวังเทียนป่าจากไปฉูเซวียนกล่าวด้วยรอยยิ้มประสานมือไปทางสนามประลอง แม้โหมดคลุ้มคลั่งของฉูเซวียนจะถูกเปิดใช้งานจนทำให้สามารถได้เปรียบหวังเทียนป่าแต่สถานการณ์นี้มีระยะเวลาเพียงนาทีเดียวอีกทั้ง ability ของหวังเทียนป่ามันช่วยให้เขาฟื้นฟูตัวเองได้ด้วยอัตราเร็วที่น่าหวาดกลัวขืนดึงดันสู้ต่อไปผลลัพธ์อาจไม่ดีอย่างที่คิด อย่างไรก็ตามสิ่งที่ฉูเซวียนไม่รู้ก็คือเมื่อเขาจากไปเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่นี่ได้แพร่กระจายราวไฟลามทุ่ง เฮ้เฮ้นายรู้หรือยังวันนี้มีผู้ประลองหน้าใหม่เลเวลสามเขาสามารถสังหารปีศาจราตรีได้ในไม่กี่กระบวนท่าเท่านั้นอัญประกาศคู่บนท้องถนนคนสองคนกำลังคุยกันหรือนั่นฟังดูเวอร์ไปหน่อยไหมอีกคนพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงไม่เชื่อนี่เรื่องจริงตอนแรกฉันก็ไม่เชื่อเพราะไม่ได้ดูการประลองครั้งนั้นแต่ฉันบังเอิญอยู่แถวแถวสนามประลองตอนที่เทพมรณะคนนั้นออกมาแล้วดันไปมีปัญหากับหวังเทียนป่าพอดีอัญประกาศคู่หวังเทียนป่านั่นมันหัวหน้าของกลุ่มทหารรับจ้างพยัคฆ์คลั่งนี่ได้ยินว่าเขาอยู่ในเลเวลสี่มานานแบบนี้เทพมรณะคงตายไปแล้วสิใช่ไหมเหอเหอนายเดาผิดแล้วเพราะผลลัพธ์กลับกลายเป็นว่าเทพมรณะคว้าชัยชนะมาได้อัญประกาศคู่แม่มันเถอะแบบนี้มันขี้โม้แล้วนายกำลังโกหกฉันอยู่แน่ๆฉันจะโกหกนายทำไมฉันอยู่ที่นั่นฉันเห็นเต็มสองตาเหอเหอถ้าไม่ใช่เพราะเหล่าซ่งผู้คุมสนามประลองออกหน้าฉันอยากจะเห็นจริงๆว่าใครจะแข็งแกร่งกว่ากันเรื่องราวเหล่านี้บอกเล่ากันปากต่อปากจากหนึ่งเป็นสิบจากสิบเป็นร้อยและไม่นานฉายาเทพมรณะของฉูเซวียนก็แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วในฐานเทียนหัวเมื่อถึงที่พักหวังเทียนป่านึกย้อนถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อครู่ก็ยิ่งรู้สึกโกรธแค้นตบเปรี้ยงลงบนโต๊ะหินอ่อนทิ้งรอยฝ่ามือเป็นร่องลึกเอาไว้ แม่งเอ้ยหวังเทียนป่าตวาดลั่นท่าทีดุร้ายปรากฏขึ้นบนใบหน้าเขาเป็นแค่ผู้ใช้พลังเลเวลสามแท้ๆมันทำแบบนี้ได้ยังไงหัวหน้าใจเย็นก่อนบางทีเจ้าหมอนั่นอาจมีทักษะพิเศษบางอย่างที่ช่วยเพิ่มพลังรบเป็นเลเวลสี่ในเวลาสั้นๆได้หากสู้กันนานกว่านี้อีกสักนิดมีหรือเขาจะเป็นคู่มือของหัวหน้าได้ชายมืดมนกล่าวด้วยรอยยิ้ม ได้ยินคำนี้หวังเทียนป่าพยักหน้าท่าทีดุร้ายที่แสดงออกมาผ่อนคลายลงมากที่พูดมาก็ฟังดูมีเหตุผลอ้อจริงสิแล้วเจ้าพวกกลุ่มทหารรับจ้างเขี้ยวหมาป่าเล่าพวกมันยังไม่ยอมก้มหัวอีกหรือหวังเทียนป่าคล้ายนึกอะไรบางอย่างออกเอ่ยถามขึ้นมา ลูกพี่ของพวกมันให้ความสำคัญกับอาณาเขตของตัวเองมากกว่าชีวิตแต่กำลังคนที่เราส่งออกไปค่อนข้างล้นหลามคิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรชายมืดมนตอบ เหอะที่เจ้าเฉียวหลวนวันก่อนได้รับบาดเจ็บสาหัสมาตอนนี้ตัวมันตกอยู่ในสถานการณ์ล่อแหลมแล้วจะมีอารมณ์มาดูแลกลุ่มทหารรับจ้างอีกหรือส่งเจิ้งกวงออกไปแล้วฉันหวังว่าจะได้ยินข่าวว่าดีหวังเทียนป่ากล่าว รับทราบผมจะไปรายงานเจิ้งกวงทันทีชายมืดมนกล่าว หลังออกคำสั่งเสร็จสิ้นหวังเทียนป่าหรี่ตาลงเขายังไม่ลืมการต่อสู้กับชูเซวียนแต่ทักษะทางกายภาพที่สามารถช่วยให้พลังรบของผู้ใช้พลังเลเวลสามพุ่งทะยานจนรับมือกับเลเวลสี่ได้เอาจริงเอาจริงแล้วมันก็น่าสนใจอยู่นะทันใดนั้นรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ผุดขึ้นบนใบหน้าชายมืดมนเขากระซิบบางอย่างข้างหูหวังเทียนป่า เมื่อได้ยินดวงตาของหวังเทียนป่าสว่างไสวขึ้นทันใดอ้าปากหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าเป็นความคิดที่ดีไม่กี่วันก่อนฉันเพิ่งส่งลูกน้องไปซื้อผู้หญิงมาสองคนได้ยินว่าเคยเป็นดาราจุนฉีฉันยกให้แกเป็นรางวัลที่คิดวิธีดีๆแบบนี้ได้ขอบคุณท่านหัวหน้าชายมืดมนที่ชื่อจุนฉีโค้งหัวขอบคุณพลางแลบลิ้นที่ดูลามกออกมา จุดจุดจุดหลังจากแลกหมัดกับหวังเทียนป่าชูเซวียนมุ่งหน้าตรงกลับไปยังบ้านของเจียงห้าวอ เจียงห้าวอวันนี้ฉันได้เจอเจ้าคนที่ชื่อหวังเทียนป่าแล้วชูเซวียนพูดกับเจียงห้าวอ อะไรนะได้ยินประโยคนี้เจียงห้าวอที่กำลังทดลองใช้พลังอยู่สายฟ้าในมือเขาหลุดการควบคุมทันทีหักโค้งระเบิดลงพื้นข้างตัวทิ้งหลุมเล็กๆที่มีควันดำพวยพุ่งเอาไว้ เห็นภาพนี้ชูเซวียอนอแปลกใจเล็กน้อยไม่ได้ พลังรบในเลเวลหนึ่งแต่กลับสามารถสร้างอานุภาพได้ขนาดนี้สมแล้วที่พลังธาตุสายฟ้าถูกกล่าวขานว่าเป็นอำนาจที่มีพลังทำลายล้างสูงสุด ไม่เลวนี่เจียงห้าวอฉันไม่อยากเชื่อเลยว่านายจะควบคุมพลังได้ถึงระดับนี้แล้วชูเซวียนตบไหล่กล่าวด้วยรอยยิ้ม ได้รับคำชมนี้เจียงห้าวอยิ้มเจือนไม่ได้นายสนใจผิดประเด็นไปหรือเปล่าที่บอกว่าได้เจอหวังเทียนป่าเนี่ยแค่เจอเฉยๆหรือประจันหน้ากันเลยประจันหน้าชูเซวียนผงกหัวหยิบเบียร์สองกระป๋องออกจากพื้นที่ระบบโยนกระป๋องหนึ่งในเจียงห้าวอส่วนอีกกระป๋องเปิดดื่มเองค่อยๆลิ้มรอสมันอย่างช้าๆฉันได้ลองงัดกับเขาแล้วด้วยพอได้ฟังเจียงห้าวอก้าวเข้ามาเดินวนรอบตัวชูเซวียนตรวจสอบดูอย่างละเอียดก่อนกล่าวด้วยสีหน้างงงวยเล็กน้อยนายไปสู้กับเขามาหรอแต่ทำไมสภาพนายดูไม่ต่างจากปกติเลยชูเซวียนหัวเราะเหอๆแล้วพูดว่าทำไมนายอยากให้ฉันบาดเจ็บขนาดนั้นเลยหรอไม่แน่นอนเจียงห้าวอส่ายหัวก็แค่รู้สึกว่ามันเหลือเชื่อไปหน่อยเพราะหวังเทียนป่าคือผู้ใช้พลังเลเวลสี่ช่วงปลายชูเซวียนยักไหล่ตอบว่าก็แค่เล่นตุกติกนิดหน่อยถ้าเป็นการต่อสู้ตามปกติฉันไม่มีทางสู้เขาได้อ้อแล้วอีกอย่างในเมื่อหวังเทียนป่ารู้เรื่องของฉันแล้วแสดงว่าเขาต้องรู้เรื่องนายด้วยแน่นอนได้ยินประโยคนี้เจียงห้าวอขมวดคิ้วไม่ได้เอ่ยปากว่างั้นจะทำยังไงดีสำหรับผู้ใช้พลังระดับสูงอย่างหวังเทียนป่าขุมอำนาจที่พอจะทำให้เขาหวาดกลัวได้มีแค่ทางกองทัพกับสนามประลองเท่านั้นขณะที่เจียงห้าวอไม่แกร่งพอที่จะเข้าร่วมกับสองขุมกำลังนี้ อย่างไรก็ตามชูเซวียนพอจะมีสถานที่หนึ่งในใจแล้วเห็นแค่เพียงรอยยิ้มผุดขึ้นตรงมุมปากเขาเอ่ยอย่างแผ่วเบาว่าไปหากลุ่มทหารรับจ้างเขี้ยวหมาป่ากันที่นายเคยพูดถึงก่อนหน้านี้นะหรอเจียงห้าวอถามถูกต้องชูเซวียนพยักหน้าเสริมต่อว่าถึงยังไงด้วยพลังรบในเลเวลหนึ่งของนายหวังเทียนป่าไม่น่าให้ความสนใจมากเกินไปเขาไม่มีทางยอมทำสงครามกับกลุ่มทหารรับจ้างเขี้ยวหมาป่าเพียงเพราะต้องการตัวนายอย่างแน่นอนเจียงห้าวอไม่ได้เถียงกลับนี่เท่ากับเป็นการยอมรับการตัดสินใจของชูเซวียน กลุ่มทหารรับจ้างเขี้ยวหมาป่าตั้งอยู่ในฝั่งตะวันตกของฐานเทียนหัวผู้นำของพวกเขาอยู่ในเลเวลสี่ดังนั้นพอมีชื่อเสียงอยู่บ้าง ชูเซวียนแทบไม่ต้องใช้ความพยายามใดๆก็หาที่ตั้งของพวกเขาเจอ แต่เขาเป็นคนเดียวที่รู้จักสองพี่น้องตระกูลเฉินแห่งกลุ่มทหารรับจ้างเขี้ยวหมาป่าขืนให้เจียงห้าวอเข้าไปคนเดียวแล้วเรียกร้องขอเข้าร่วมกลุ่มมันอาจดูไม่เหมาะสมอยู่บ้างจึงเดินทางมาด้วย อย่างไรก็ตามยิ่งเข้าใกล้ที่ตั้งของกลุ่มเขี้ยวหมาป่ามากเท่าไหร่ชูเซวียนก็ยิ่งรู้สึกว่าสภาพแวดล้อมรอบตัวเขาเริ่มแปลกไป ก่อนหน้านี้ระหว่างทางเขาพบเจอผู้ใช้พลังมากมายบนท้องถนนทว่ายิ่งพอเข้ามาใกล้ที่ตั้งของกลุ่มเขี้ยวหมาป่าสภาพแวดล้อมโดยรอบกลับยิ่งเงียบงันขึ้นเท่านั้น จนตอนนี้กระทั่งคนเดินถนนก็ยังไม่โผล่มาให้เห็นในสายตา หรือจะมีบางอย่างเกิดขึ้นชูเซวียอนอดไม่ได้ต้องพึมพำกับตัวเองฝีเท้าเขาขยับเร็วขึ้นเล็กน้อย ไม่นานเขาก็มาถึงประตูฐานของกลุ่มทหารรับจ้างเขี้ยวหมาป่า อย่างไรก็ตามชูเซวียนพบว่ามีคนจำนวนไม่น้อยรวมตัวกันอยู่รอบๆทั้งภายนอกและภายในบรรยากาศดูผิดปกติอย่างเห็นได้ชัด คนในฐานเขี้ยวหมาป่ากับคนนอกประตูดูเหมือนจะถูกแบ่งออกเป็นสองฝ่ายและทั้งคู่กำลังเผชิญหน้ากัน นี่มันชูเซวียนเห็นฉากนี้เขาเริ่มตื่นตัวเงี่ยหูตั้งใจฟัง ไอ้พวกเขี้ยวหมาป่ายังไม่ยอมรับชะตากรรมของตัวเองอีกหรือหัวหน้าของพวกแกก็เหมือนตายไปครึ่งหนึ่งแล้วยังดื้อดึงอยู่อีกทำไมมาเข้าร่วมกับกลุ่มทหารรับจ้างพยัคฆ์คลั่งของพวกเราดีกว่าจุดจุดอัญประกาศคู่ต่อให้พวกเราไม่มาก็จะมีกลุ่มทหารรับจ้างอื่นมาอยู่ดีพวกแกมีแค่สองทางเลือกหนึ่งคือยอมสละอาณาเขตแต่โดยดีหรือไม่ก็ให้พวกเราบุกเข้าไปเสียงตะโกนดังขึ้นจากฝั่งนอกประตูในขณะที่คนข้างในฐานกัดฟันจ้องมองอีกฝ่ายด้วยความโกรธ กลุ่มทหารรับจ้างพยัคฆ์คลั่งชูเซวียนพึมพำเขาไม่นึกเลยว่าจะได้พบกับคนของกลุ่มทหารรับจ้างพยัคฆ์คลั่งที่นี่ งั้นกลุ่มคนที่อยู่ข้างในก็คงจะเป็นคนของกลุ่มทหารรับข้างเขี้ยวหมาป่าสินะแต่ดูเหมือนพวกเขาจะกำลังมีปัญหาแต่แล้วรอยยิ้มชั่วร้ายพลันผุดขึ้นบนใบหน้าชูเซวียน ในเมื่อเขาเคยฉีกหน้าหวังเทียนป่าไปแล้วครั้งหนึ่งชูเซวียนก็ไม่รังเกียจที่จะสร้างความเดือดร้อนให้อีกฝ่ายเพิ่มอีกสักครั้ง อีกทั้งการลงมือในครั้งนี้ยังสามารถช่วยให้กลุ่มทหารรับจ้างเขี้ยวหมาป่าหลุดจากการปิดล้อมได้ไม่บ่อยนักหรอกที่จะมีโอกาสยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว ไอ้พวกเขี้ยวหมาป่าเลิกปิดบังเถอะคิดหรือว่าพวกเราไม่รู้ผู้ใช้พลังเลเวลสี่ของกองทัพยังช่วยรักษาอาการบาดเจ็บหัวหน้าพวกแกไม่ได้ถ้าไม่ใช่เพราะเขาเป็นเลเวลสี่น่ากลัวว่าเขาคงตายไปนานแล้วในกลุ่มทหารรับจ้างพยัคฆ์คลั่งผู้ใช้พลังธาตุไฟเลเวลสองในชุดเกราะกล่าวเย้ยหยัน เหอเหอกลุ่มทหารรับจ้างพยัคฆ์คลั่งช่างทำตัวยิ่งใหญ่เสียนี่กระไรน้ำเสียงเหยียดหยามดังเข้ามาร่างของชูเซวียนปรากฏขึ้นเบื้องหลังพวกเขา แม้ทางกองทัพจะไม่อนุญาตให้ผู้ใช้พลังฆ่ากันเองในฐานแต่หากเป็นเรื่องความขัดแย้งกันระหว่างกลุ่มทหารรับจ้างส่วนใหญ่แล้วพวกเขาจะทำเป็นปิดตาข้างเดียวเพราะเรื่องแบบนี้คือสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้และเป็นเหตุผลเดียวกันที่กลุ่มทหารรับจ้างพยัคฆ์คลั่งเหิมเกริมถึงขนาดนี้ สหายชูในตอนนั้นเองเสียงอุทานสองเสียงดังมาจากทางฝั่งสมาชิกกลุ่มทหารรับจ้างเขี้ยวหมาป่า ชูเซวียนมองตามเสียงและเห็นว่าสองพี่น้องตระกูลเฉินกำลังโบกไม้โบกมือให้เขา เห็นภาพนี้ชูเซวียนพยักหน้าให้ทั้งสองแสดงการทักทายว่ารู้จักกัน เฉินเฟิงนายรู้จักน้องชายคนนั้นด้วยหรอชายร่างสูงข้างๆเฉินเฟิงเอ่ยถามเสียงต่ำคนที่พูดชื่อจางสิงเป็นผู้แข็งแกร่งอันดับสองแห่งกลุ่มทหารเขี้ยวหมาป่าเป็นรองเพียงผู้นำเท่านั้นพลังรบของเขาอยู่ในเลเวลสามช่วงปลายอีกแค่ก้าวเดียวก็จะขึ้นสู่เลเวลสี่แล้ว แน่นอนพวกเราได้พบกับสหายชูในเมืองตงเฉิงเขาเป็นผู้ใช้พลังเลเวลสี่เฉินหยุนที่อยู่ถัดมาเอ่ยปากขึ้นทันทีที่คำนี้กล่าวออกมาเสียงฮือฮาจากฝั่งกลุ่มทหารรับจ้างเขี้ยวหมาป่าดังขึ้น วัยรุ่นที่ดูธรรมดาคนนี้แท้จริงแล้วคือผู้ใช้พลังเลเวลสี่เฉินเฟิงนายไม่ได้กำลังโกหกพวกเราใช่ไหมคนข้างๆพูดด้วยน้ำเสียงไม่อยากเชื่อไม่แน่นอนฉันเห็นมากับตาว่าสหายชูสามารถกำจัดซอมบี้สายพลังจิตได้ในกระบวนท่าเดียวเฉินหยุนกล่าวอย่างภาคภูมิใจราวกับว่าเขาเป็นคนทำสิ่งนั้นด้วยตัวเอง ถ้าเป็นอย่างที่นายว่าบางทีเขาอาจช่วยพวกเราทำลายแนวล้อมนี้ได้แต่ฉันไม่แน่ใจว่าเขากับเจ้าหมอนั่นของกลุ่มทหารรับจ้างพยัคฆ์คลั่งใครจะแกร่งกว่ากันจางสิงกล่าวพลางหันไปมองชายคนหนึ่งในกลุ่มทหารรับจ้างพยัคฆ์คลั่งคนที่ผอมแห้งหนังติดกระดูกแต่ทั่วร่างกลับมีแรงกดดันรุนแรงเล็ดลอดออกมา เจ้าหนูฉันขอแนะนำว่าอย่าหาเรื่องใส่ตัวเพียงเพราะปัญหาที่ไม่เกี่ยวข้องกับตัวเองผู้ใช้พลังไฟเห็นแบบนี้สีหน้าเขามืดมนลงหันมาเตือนชูเซวียน นั่นคงไม่ได้หรอกตั้งแต่ที่แกเป็นคนของกลุ่มทหารรับจ้างพยัคฆ์คลั่งฉันเลยต้องเข้ามายุ่งเรื่องนี้ชูเซวียนกล่าวเสียงเรียบ ได้ยินคำพูดของชูเซวียนสมาชิกฝั่งกลุ่มทหารรับจ้างพยัคฆ์คลั่งต่างพากันระเบิดเสียงหัวเราะออกมา ฮ่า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 ไอเด็กสารเลวไม่รู้จักฟ้าสูงดินต่ำจงหักแขนตัวเองคุกเข่าลงแล้วก็ไสหัวไปซะไม่อย่างนั้นจุดจุดจุดอัญประกาศคู่ผู้ใช้พลังลูบไล้กระบี่ในมือเขาเอ่ยต่อว่าในกลุ่มพวกเรามีบางคนชอบกินเนื้อมนุษย์โดยเฉพาะเจ้าตัวเล็กผิวบางอย่างแกเนื้อคงจะนุ่มน่าดูคนอื่นๆในกลุ่มทหารรับจ้างพยัคฆ์คลั่งหัวเราะอย่างชั่วร้ายเห็นได้ชัดว่าพวกเขาปฏิบัติต่อชูเซวียนราวกับลูกแกะที่รอวันถูกเชือด เดี๋ยวได้เห็นกันว่าใครกันแน่ที่ไม่รู้จักฟ้าสูงดินต่ำชูเซวียนแค่นเสียง วินาทีถัดมาผู้ใช้พลังธาตุไฟเลเวลสองก็ได้พบกับฉากที่ยากจะลืมเลือนไปชั่วชีวิต เห็นแค่เพียงมีดยาวรูปทรงประหลาดตาปรากฏขึ้นในมือชูเซวียนมันมาพร้อมจิตสังหารอันไร้ที่สิ้นสุดเพียงมองก็สัมผัสได้ถึงบรรยากาศอันเย็นเยียบอ ฟอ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 ต่อมาแสงสีเลือดพลันสว่างวาบตวัดคราเดียวนำหัวใหญ่หลายหัวกระเด็นขึ้นสู่ฟ้าไม่มีรอยเลือดแม้แต่หยดเดียวออกมาจากศพพวกนั้น ทักษะกระหายเลือดของเงาโลหิตเปิดใช้งานแล้วแกกล้าดียังไงมาโจมตีกลุ่มทหารรับจ้างพยัคฆ์คลั่งของพวกเราเห็นฉากนี้เหงื่อเย็นผุดขึ้นเต็มหน้าผากผู้ใช้พลังธาตุไฟเจ้าตัวกรีดร้องด้วยความสยดสยองเห็นได้ชัดว่าเขาไม่รู้สึกตัวสักนิดในจังหวะที่มีดตวัดมาถ้าก่อนหน้านี้ไม่เผลอชักฝีเท้าถอยหนึ่งก้าวเขาคงกลายเป็นร่างไร้หัวกองรวมกับพวกศพเบื้องหน้าแล้ว โอ้โหปฏิกิริยาดีไม่เลวนี่เห็นภาพนี้ชูเซวียนกล่าวอย่างเฉยเมยแต่ครั้งต่อไปแกจะยังโชคดีอีกหรือเปล่าเกรี้ยวกราดบ้าคลั่งนี่คือคำนิยามที่ผู้ใช้พลังธาตุไฟนึกถึงชูเซวียนหลังจากเห็นศพสหายหลายคนเบื้องหน้าร่างเขาสั่นสะท้าน เขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะมีคนกล้าสังหารสมาชิกกลุ่มทหารรับจ้างพยัคฆ์คลั่งในที่สาธารณะเช่นนี้ แย่แล้วเห็นภาพนี้ใบหน้าของจางสิงแปรเปลี่ยนเป็นน่าเกลียดหากชูเซวียนไม่ได้ฆ่าใครมันก็ดีไปแต่ตอนนี้กลุ่มทหารรับจ้างพยัคฆ์คลั่งตายไปหลายคนนับจากเหตุการณ์นี้ไปคงไม่เหลือที่ว่างให้ถอยหลังกลับอีกแล้ว ไอ้หนูหยุดเดี๋ยวนี้ในตอนนั้นเองเสียงไม่แยแสดังขึ้นจากใจกลางกลุ่มทหารรับจ้างพยัคฆ์คลั่งจากนั้นชายที่ผอมแห้งราวกับเนื้อติดกระดูกได้ก้าวออกมาและดูจากแรงกดดันรอบตัวเห็นได้ชัดว่าเขาอยู่ในเลเวลสี่ โอ้ในที่สุดก็ทนไม่ไหวแล้วหรอชูเซวียนหัวเราะเบาๆเขาสังเกตเห็นเจ้าหมอนี่ตั้งแต่แรกแล้วอย่างไรก็ตามเนื่องจากมีผู้ใช้พลังนับสิบห้อมล้อมอยู่รอบตัวเขาเลยไม่มีโอกาสเข้าไปโจมตีมัน แต่ตอนนี้เจ้าหมอนั่นก้าวออกมาด้วยตัวเองแล้วคราวนี้ละเขาจะได้มีโอกาสเสียที ฉันไม่รู้ว่าใครหรอกนะว่าใครเป็นคนมอบความกล้าให้แกถึงได้กล้ามาฆ่าคนของพวกเราแต่วันนี้ต่อให้แกมีภูมิหลังใหญ่โตแค่ไหนก็อย่าหวังว่าจะรอดไปได้ชายโครงกระดูกพูดซ้ำๆเสียงของเขาร้ายแรงพอๆกับเสียงเสียดสีกันของคมอาวุธ ทันทีที่เสียงของเขาตกลงศพของเหล่าผู้ใช้พลังที่เพิ่งตายไปก็เริ่มเกิดความเคลื่อนไหวแปลกๆเห็นแค่เพียงศพเหล่านั้นราวกับกลายเป็นมัมมี่ที่ข้ามผ่านเวลามานับร้อยนับพันปีเนื้อหนังเหี่ยวเฉาย่อยสลายสุดท้ายเหลือเพียงโครงกระดูกและกระดูกพวกนั้นค่อยๆลอยมารวมตัวกันบนร่างของชายโครงกระดูกกลายเป็นเกราะปกป้องตัวเขาอีกทั้งยังมีเดือยแหลมนับไม่ถ้วนงอกขึ้นตามข้อต่อต่างๆ แม้จะดูน่าเกลียดน่ากลัวแต่ร่างของชายโครงกระดูกได้รับการปกป้องอย่างทั่วถึง ability นี่มันเขาคือเจิ้งกวงจางสิงที่อยู่ไม่ไกลลอดร้องอุทานขึ้นมาไม่ได้ เมื่อได้ยินเสียงของเขาพลันเกิดความโกลาหลขึ้นในหมู่ผู้ใช้พลังกลุ่มทหารรับจ้างเขี้ยวหมาป่าชัดเจนว่าทุกคนรู้จักชื่อของคนคนนี้ เจิ้งกวงไม่สนใจเสียงฮือฮาของกลุ่มทหารรับจ้างเขี้ยวหมาป่าที่อยู่ข้างหลังเขาชี้ไปทางชูเซวียนเอ่ยอย่างช้าๆฆ่ามันภายใต้คำสั่งของเขากลุ่มทหารรับจ้างพยัคฆ์คลั่งเผยสีหน้าดุร้ายยกอาวุธต่างๆขึ้นก้าวตรงเข้าหาชูเซวียน เห็นภาพนี้รอยยิ้มกระหายเลือดผุดขึ้นบนมุมปากชูเซวียนด้วยทักษะกระหายเลือดของเงาโลหิตไม่ว่าจะมีกี่คนก็สามารถกำจัดได้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้น อีกทั้งศัตรูจากทางฝั่งกลุ่มทหารรับจ้างพยัคฆ์คลั่งหากไม่นับเจ้าโครงกระดูกแล้วผู้ใช้พลังคนอื่นๆอยู่แค่เลเวลสองกับสามเท่านั้นสำหรับชูเซวียนคนกลุ่มนี้ไม่ต่างจากการถูกส่งมาตาย จางสิงที่อยู่ไม่ไกลเมื่อเห็นฉากนี้เจ้าตัวกัดฟันแน่นร้องคำรามว่าไอ้บ้าเอ๋ยสู้ก็สู้วะพี่น้องทั้งหลายลุยยังไม่ทันเอ่ยจบประโยคเขาก็วิ่งนำออกไปเป็นคนแรก ในชั่วพริบตาเดียวผู้ใช้พลังหลายสิบคนกระโจนเข้าตะลุมบอลกันเสียงระเบิดจากการปะทะกันของพลังและอาวุธดังสะท้อนต่อเนื่อง แม้พวกเขาส่วนใหญ่จะมีพลังรบอยู่ในเลเวลสองเท่านั้นแต่ผลกระทบจากศึกนี้ไม่น้อยเลย สมาชิกฝั่งกลุ่มทหารรับจ้างพยัคฆ์คลั่งไม่ทันตั้งตัวเห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่นึกว่าฝ่ายกลุ่มทหารรับจ้างเขี้ยวหมาป่าจะลงมือจริงๆ จางสิงกลุ่มทหารรับจ้างเขี้ยวหมาป่าของแกอยากตายหรือเจิ้งกวงในชุดเกราะกระดูกที่สังเกตการอยู่เบื้องหลังหันไปพูดกับจางสิงด้วยท่าทีไม่พอใจ หยุดพล่ามไร้สาระเถอะจางสิงคำรามโกรธเกรี้ยวหมัดขวาเขากลายเป็นโลหะต่อยทีเดียวส่งผู้ใช้พลังเลเวลสองที่อยู่ไม่ไกลลอยขึ้นฟ้าเดิมสหายฉูตั้งใจจะช่วยพวกเรากลุ่มทหารรับจ้างเขี้ยวหมาป่าอยู่แล้วแต่ตอนนี้แกคิดลงมือกับเขาคิดหรือว่าพวกฉันจะยอมอยู่เฉยอัญญประกาศคู่เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นมุมปากของฉูเซวียอนยกยิ้มไม่ได้ กลุ่มทหารรับจ้างเขี้ยวหมาป่าออกหน้าช่วยเหลือเขานี่แสดงให้เห็นว่าตนมองพวกเขาไม่ผิด แสหาที่ตายน้ำเสียงของเจิ้งกวงเต็มไปด้วยความโกรธก้าวเข้าหาจางสิง คู่ต่อสู้ของแกคือฉันต่างหากอย่างไรก็ตามเสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นเบื้องหลังเจิ้งกวงร่างของฉูเซวียนโผล่พรวดเข้ามาราวกับภูตผีพร้อมเงาโลหิตที่ยกสูงขึ้นเหนือหัวและสับลง ยังไงก็ตามเจิ้งกวงสมแล้วที่เป็นผู้ใช้พลังเลเวลสี่แม้ทุกสิ่งจะเกิดขึ้นในพริบตาเดียวแต่เขาก็ยังตอบสนองได้ทันเจ้าตัวยกแขนขวาขึ้นป้องกันเหนือศีรษะทันที ตูมมอมอพร้อมกับเสียงปะทะหนักทึบร่างของเจิ้งกวงถอยกรดไปหลายเมตรในคราเดียวส่วนฉูเซวียนถูกแรงส่งต้องถอยกลับมาสองสามเก้า รู้ใช่ไหมว่าผู้ใช้พลังทั่วๆไปต้องการค่า status แค่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงกำหนดก็จะสามารถอัพเลเวลได้แล้วแต่ในทางกลับกันฉูเซวียนต้องมีค่า status ทั้งหมดเกิน หนึ่งพัน จึงจะอัพเป็นเลเวลสี่ได้ ส่งผลให้แม้พลังรบในปัจจุบันของเขาแม้อยู่ในเลเวลสามแต่ก็มีกำลังมากพอที่จะปะทะกับผู้ใช้พลังเลเวลสี่ขั้นต้นได้ และเจิ้งกวงดูเหมือนว่าเพิ่งขึ้นสู่เลเวลสี่พอดีเห็นแค่เพียงรอยปริร้าวเล็กน้อยปรากฏขึ้นบนเกราะกระดูกตรงแขนขวาของเจิ้งกวงแม้จะไม่ชัดแต่มันก็ทำให้ม่านตาของเขาหดลีบลงทันที เจ้าตัวทราบดีถึงพลังป้องกันของเกราะกระดูกที่เกิดจาก ability ของตนความทนทานของมันกระทั่งอาวุธของกองทัพก็ยังไม่สามารถสร้างรอยขีดข่วนได้แม้แต่น้อย อีกทั้งพลังรบของเจ้าเด็กตรงหน้ายังอยู่แค่ขั้นสามเท่านั้นสิ่งเดียวที่ไม่เหมือนใครของมันก็คือมีดยาวในมือที่ส่งกลิ่นอายแปลกๆออกมา ชั่วขณะนี้หัวใจของเจิ้งกวงเริ่มปรากฏเค้าของความหวาดกลัวขึ้นเล็กน้อยแต่ไม่นานความกลัวนี้ก็ถูกแทนที่ด้วยความโกรธอันไร้ที่สิ้นสุด เขาคือผู้ใช้พลังเลเวลสี่แล้วจะมากลัวผู้ใช้พลังเลเวลสามได้ยังไงอภัยให้ไม่ได้เด็ดขาดเวลานี้ในใจของเจิ้งกวงเต็มไปด้วยเจตนาฆ่าฉูเซวียน ไอเด็กนี่จุดๆจะปล่อยไว้ไม่ได้ตายเจิ้งกวงคำรามด้วยความโกรธเกราะกระดูกตรงแขนขวาเขาค่อยๆบิดไปมามันเริ่มเปลี่ยนรูปราวกับมีชีวิตกลายเป็นหอกกระดูกแหลมที่มีความยาวกว่าหนึ่งเมตร เจ้าตัวไม่รอช้าระเบิดความเร็วพุ่งเข้าชาร์จฉูเซวียนทันที ในเวลาเดียวกันเดือยแหลมตรงข้อต่อของเกราะกระดูกก็พุ่งออกไปมันถูกยิ่งราวกับกระสุนปืน ฉูเซวียนเห็นภาพนี้ดวงตาหรี่ลงเล็กน้อยคำสาปรัตติกาลถูกเปิดใช้งานอย่างเงียบๆร่างกายของเจิ้งกวงซึ่งกำลังเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วอดสั่นไหวเล็กน้อยไม่ได้ความว่องไวลดลงอย่างกระทันหันเกือบหนึ่งในสาม แม้จะกล่าวเช่นนั้นแต่ในช่วงเวลาสั้นๆเขาก็ได้บุกเข้าประชิดตัวฉูเซวียนแล้ว หมดคลุ้มคลั่งริมฝีปากฉูเซวียนเผยอขึ้นเล็กน้อยเปล่งสามคำออกมาเบาๆพลังรบสิบเท่าปะทุขึ้นทันใดเงาโลหิตสะบัดไหวทิ้งไว้เพียงภาพติดตาพุ่งผ่านหอกกระดูกเจาะทะลุเกราะกระดูกโดยตรงจ้วงลึกเข้าไปในหน้าอกเจิ้งกวง ร่างของเจิ้งกวงหยุดกึกลงทันทีก้มหัวลงเหม่อมองไปยังเงาโลหิตที่เสียบเข้าอกเขาด้วยสายตาไม่อยากจะเชื่อ เกราะกระดูกตามตัวเขาเริ่มปริร้าวแตกกระจายลงกับพื้นสุดท้ายถูกพัดหายไปกับสายลม ขณะเดียวกันเงาโลหิตเริ่มปลดปล่อยแรงดึงดูดอันน่าขนลุกพลังชีวิตเหือดหายไปจากแววตาของเจิ้งกวงอย่างรวดเร็ว ฉูเซวียนรู้สึกได้ถึงพลังงานมหาศาลถูกส่งต่อมาจากเงาโลหิตในมือเขาพลังกายที่สูญเสียไปกับการต่อสู้ก่อนหน้านี้ฟื้นฟูกลับมาอยู่ในสภาพสมบูรณ์แทบจะทันที ผู้ใช้พลังเลเวลสี่ตายอุเสียงทิ้งตัวดังขึ้นร่างของเจิ้งกวงทรุดลงกับพื้นเหล่าผู้ใช้พลังทั้งหมดในสนามรบหยุดการต่อสู้ของพวกเขาทันทีมุ่งความสนใจมายังจุดนี้ ทั้งหมดเผยสีหน้าตกใจมีหลายคนไม่อยากเชื่อว่าเจิ้งกวงในฐานะผู้ใช้พลังเลเวลสี่จะเพลี่ยงพล้ำเช่นนี้ ไม่มีใครกล้าเคลื่อนไหวชั่วขณะหนึ่งสนามรบหลงเหลือเพียงความเงียบงันอันน่าขนลุก ไม่รู้ว่าเสียงใครกลืนน้ำลายแต่สุดท้ายมันคือเสียงที่ทำลายความเงียบลง เจิ้งกวงตายแล้วดวงตาของจางสิงเบิกกว้างพึมพำอย่างเหลือเชื่อเขาเหลียวมองฉูเซวียนที่กุมมีดยาวและกำลังหันหลังอยู่มองจากมุมมองนี้อีกฝ่ายราวกับเทพปีศาจก็มิปานฮ่าฮ่าฮ่าฉันบอกแล้วไงด้วยพลังรบของสหายฉูสู้กับเจิ้งกวงจะชนะเมื่อไหร่ก็ขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นเฉินเฟิงหัวเราะเสียงดัง ก่อนหน้านี้ฉูเซวียนลงมือคราเดียวสามารถปลิดชีวิตสมาชิกกลุ่มทหารรับจ้างพยัคฆ์คลั่งไปได้ถึงสามคนพอมาตอนนี้ฆ่าเจิ้งกวงได้อีกคนที่เหลือจึงราวกับแมลงวันไร้หัว ปัจจุบันผู้ใช้พลังฝ่ายกลุ่มทหารรับจ้างพยัคฆ์คลั่งส่วนใหญ่เกิดความคิดล่าถอยอย่างไรก็ตามเนื่องจากฉูเซวียนยืนขวางอยู่ด้านหลังพวกเขาเลยไม่กล้าทำอะไรผอลีผอลาม ตอนนี้ยังเหลือเวลาอีกหลายสิบวินาทีก่อนที่โหมดคลุ้มคลั่งของฉูเซวียนจะหายไป เขากวาดสายตามองพวกผู้ใช้พลังฝ่ายศัตรูตัดสินใจขั้นเด็ดขาดฆ่าพวกมันอย่าปล่อยให้เหลือไว้แม้แต่คนเดียวชูเซวียนกล่าวน้ำเสียงเฉียบขาดแต่ยังไม่ทันพูดจบประโยคตัวเขาก็หายวับไปแล้ว เมื่อร่างของชูเซวียนปรากฏขึ้นอีกครั้งก็มีสมาชิกกลุ่มทหารรับจ้างพยัคฆ์คลั่งอีกหลายคนจบชีวิตลงภายใต้เงาโลหิต ร่วมมือกับสหายชูทุกคนสู้อย่าให้ใครหนีรอดไปได้อัศเจรีอัศเจรีอัญประกาศคู่จางสิงเห็นแบบนี้ในแววตาเขาฉายประกายดุดันพุ่งเข้าโจมตี ทันใดนั้นทั้งสองฝ่ายเริ่มต่อสู้กันอีกครั้งเสียงคำรามด้วยความโกรธและเสียงปะทะดังขึ้นอีกครา อย่างไรก็ตามคราวนี้มันต่างจากในตอนแรกการต่อสู้ครั้งนี้มันเหมือนเป็นการทำลายล้างฝ่ายเดียวผู้ใช้พลังกลุ่มทหารรับจ้างพยัคฆ์คลั่งแทบไม่อาจต้านทานใดๆทุกคนตายลงในสนามรบ อันที่จริงอาจพูดว่าเกือบทั้งหมดเป็นฝีมือของชูเซวียนพลังรบของเขาเทียบได้เลยกับเลเวลสี่ช่วงปลายทุกสิ่งที่เกิดขึ้นราวเสือกระโจนเข้าฝูงแกะผู้ใช้พลังคนแล้วคนเล่าถูกฆ่าตายภายใต้เงื้อมือเขาก่อนที่อีกฝ่ายจะทันได้เคลื่อนไหวด้วยซ้ำใช้เวลาไม่ถึงนาทีผู้ใช้พลังกลุ่มทหารรับจ้างพยัคฆ์คลั่งทั้งหมดก็จบชีวิตลงศพนับสิบนอนกองกับพื้น แน่นอนว่านี่รวมไปถึงผู้ใช้พลังฝั่งกลุ่มทหารรับจ้างเขี้ยวหมาป่าเช่นกันบรรยากาศเต็มไปด้วยกลิ่นควันและเลือด อย่างไรก็ตามเหล่าสมาชิกของกลุ่มทหารรับจ้างเขี้ยวหมาป่าต่างมองไปยังชูเซวียนด้วยความเร่าร้อน พวกเขารู้ดีหากไม่ใช่เพราะชายหนุ่มตรงหน้าวันนี้ผลลัพธ์คงต่างออกไป โดยไม่สนใจสายตาของพวกเขาชูเซวียนค่อยๆเดินมายังศพของเจิ้งกวงกล่าวในใจว่าระบบทำการฟิวชั่นฟิวชั่นสำเร็จได้รับค่า status เพิ่มเติมความว่องไวห้าหน่วยพละกำลังห้าหน่วยร่างกายห้าหน่วยค่าพลังจิตห้าหน่วยปลดล็อกความสำเร็จสังหารผู้ใช้พลังเลเวลสี่ได้เป็นครั้งแรกขอมอบรางวัลค่าพลังจิตสองหน่วยแต้มยีนหนึ่งหน่วยจุดแสงไหลเข้ารวมกับร่างของชูเซวียนสัมผัสอันคุ้นเคยที่ช่วยให้เขาแข็งแกร่งปรากฏขึ้นอีกครั้ง อย่างไรก็ตามหลังจากสิ้นเสียงประกาศปลดล็อกความสำเร็จชูเซวียนกลับอดขมวดคิ้วไม่ได้นั่นเพราะค่า status ที่ได้รับมันน้อยเกินไปนี่แทบไม่ต่างจากการฟิวชั่นกับเลเวลสามเลย ชูเซวียนเอ่ยถามในใจระบบเกิดอะไรขึ้นทำไมค่า status ของผู้ใช้พลังเลเวลสี่ถึงน้อยแบบนี้กำลังทำการตรวจสอบเสียงของระบบดังขึ้นตรวจสอบเสร็จสิ้นฟังก์ชันฟิวชั่นของระบบยังคงปกติดีหากแต่ตรวจพบความผิดปกติค่า status ส่วนใหญ่จากศพถูกเงาโลหิตดึงออกไปเงาโลหิตชูเซวียนทวนคำก้มลงเพ่งมองเงาโลหิตในมือ ช่วงเวลานี้เงาโลหิตกำลังเปล่งแสงสีแดงแปลกๆออกมาเกล็ดบนด้ามจับไหลเวียนไปด้วยเลือดราวกับว่ามันมีชีวิต ระบบนี่มันเรื่องอะไรกันแน่ชูเซวียนเอ่ยถามในใจสีหน้าเขาตอนนี้เริ่มดูไม่ดี ปรากฏว่าโจรที่ปล้นรางวัลจากเขาแท้จริงแล้วคืออาวุธของตัวเองหากไปเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังเกรงว่าคงไม่มีใครเชื่อ ข้างในเงาโลหิตที่วิญญาณแฝงตัวอยู่จึงทำให้อาวุธชิ้นนี้มีจิตสำนึกเป็นของตัวเองระบบตอบกลับมาเบาๆว่าอะไรนะได้ยินคำนี้ชูเซวียนตกใจนี่อาวุธของเขากำลังถูกควบคุมโดยจิตสำนึกอื่นอย่างนั้นหรือเรื่องแบบนี้แม้แต่ในนิยายบางเรื่องก็ยังไม่กล้าเขียนเลย ทว่าไม่นานเขาก็สงบลงเอ่ยถามว่าระบบมีวิธีกำจัดมันไหมต้องใช้แต้มยีนสองร้อยหน่วยหรือไม่พลังรบของเจ้าของร่างต้องไปถึงขอบเขตหลอดระบบตอบกลับ ได้ยินประโยคนี้สีหน้าของชูเซวียนนิ่งงันไปทันใดก่อนหัวเราะทั้งน้ำตานี่มันเกินไปหน่อยไหมระบบช่วยหาวิธีที่มันเป็นไปได้ให้หน่อยสิเจ้าของร่างสามารถใช้แต้มยีนห้าหน่วยเพื่อปิดผนึกมันได้ระบบตอบกลับ โอเคเอาตามนั้นเลยทันทีที่ชูเซวียนตอบเขาสัมผัสได้ถึงพลังงานแปลกๆไหลเข้าสู่เงาโลหิตและดูเหมือนว่าจะมีเสียงคำรามด้วยความโกรธของสัตว์บางชนิดดังขึ้น ปิดผนึกเสร็จสิ้นเจ้าของสามารถควบคุมมันได้ด้วยตัวเองแล้วระบบตอบกลับ แต่เดี๋ยวก่อนถ้ามันปิดผนึกแล้วฉันจะใช้ทักษะอื่นๆของเงาโลหิตได้ยังไงชูเซวียนนึกในใจอย่างไรก็ตามวิธีการของระบบแฝงไปด้วยความหมายอันลึกซึ้งทักษะของมันอาจยังคงอยู่ก็ได้เขาจึงไม่ถามอะไรเพิ่มเติมอีก แม้บทสนทนาที่เกิดขึ้นจะดูเหมือนนานแต่ในความเป็นจริงมันผ่านไปแค่ไม่กี่ลมหายใจเท่านั้น หน้าเขาดูคุ้นๆนะว่าไหมนึกออกแล้วเขาคือเทพมรณะหนึ่งในผู้ใช้พลังกลุ่มทหารรับจ้างเขี้ยวหมาป่าคล้ายจดจำหน้าตาเขาได้เอ่ยขึ้นทันที เมื่อคนอื่นๆได้ยินเสียงของเขาทันใดนั้นเกิดความโกลาหลขึ้นในหมู่ผู้ใช้พลัง อะไรนะเขาคือเทพมรณะงั้นหรอเชี่ยเอ๋ยนั่นไอดอลฉันไม่นึกเลยว่าจะได้เจอตัวเป็นๆเขาคือเทพมรณะที่สามารถต่อสู้กับหวังเทียนป่าแบบตัวต่อตัวอัญญประกาศคู่เวลานี้ชูเซวียนได้สติกลับมาอีกครั้งเมื่อมองไปยังสีหน้าท่าทีตื่นเต้นของเหล่าผู้ใช้พลังเขาก็เกิดความสับสนไม่ได้ ชื่อของเขาโด่งดังขนาดนี้เชียวหรือทำไมดูเหมือนทุกคนจะรู้จักเขามาก่อนเลยเนื่องจากรู้จักฉูเซวียนเฉินเฟิงกับเฉินหยุนที่ตามตัวเปื้อนไปด้วยเลือดเดินเข้ามาหาเขาและตามหลังมาด้วยชายอีกคนหนึ่งที่ดูระแวงเล็กน้อย สหายฉูคิดไม่ถึงเลยว่าฉันจะได้เจอนายที่นี่เฉินเฟิงกล่าวด้วยรอยยิ้ม ฮ่าฮ่าฮ่าว่าแต่ตอนนี้ฉันควรเรียกนายว่าสหายฉูหรือเทพมรณะดีเฉินหยุนข้างๆแทรกขึ้นกล่าวด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าเขา เจ้าตัวเป็นแฟนตัวยงของเทพมรณะเมื่อวันก่อนเขารู้สึกเสียใจมากที่ไม่ได้เห็นการต่อสู้ระหว่างเทพมรณะกับปีศาจราตรี แต่ตอนนี้เขาได้เจอเทพมรณะตัวเป็นๆแล้วไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเป็นคนรู้จักเฉินหยุนรู้สึกตื่นเต้นมาก เรียกอะไรก็ได้แล้วแต่นายเลยฉูเซวียนตบไหล่เขากล่าวด้วยรอยยิ้มจากนั้นหันไปมองชายคนสุดท้ายที่ยังไม่ยอมพูดอะไร ฉูเซวียนเอ่ยถามด้วยความสงสัยว่าแล้วนี่คุณคือจุดปรัชนีอัญประกาศคู่อ้อฉันขอแนะนำให้รู้จักนี่คือพี่ใหญ่จางสิงเขาเป็นยอดฝีมืออันดับสองของกลุ่มทหารรับจ้างเราและกำลังจะตัดผ่านเข้าสู่เลเวลสี่เฉินเฟิงแนะนำสวัสดีสหายฉูจางสิงทักทายพลางประสานกำปั้นอย่างเคร่งขรึมขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือหากไม่ใช่เพราะคุณน่ากลัวว่ากลุ่มทหารรับจ้างของเราคงปกป้องอาณาเขตของตัวเองไว้ไม่ได้ฉูเซวียนส่ายมือกล่าวอย่างไม่ใส่ใจว่าก็แค่ยื่นมือช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆอีกอย่างผมมีเรื่องบาดหมางกับกลุ่มทหารรับจ้างพยัคฆ์คลั่งอยู่แล้วฉันว่าจะแวะมาเยี่ยมนายสองคนแต่ดันเจอเรื่องนี้พอดีฉูเซวียนยิ้มพูดต่อว่าถึงจะพูดแบบนั้นก็เถอะฉันได้ยินว่าพลังรบโดยรวมของกลุ่มทหารรับจ้างค่อนข้างเท่าเทียมกันแต่ทำไมกลุ่มทหารรับจ้างพยัคฆ์คลั่งถึงกล้าส่งคนมากมายมาสร้างปัญหาที่นี่ล่ะอัญประกาศคู่ได้ยินคำถามนี้ใบหน้าของจางสิงมืดมนลงทันใดคล้ายนึกได้ถึงเรื่องแย่ๆต้องถอนหายใจออกมา สหายฉูฉันจะเล่าให้ฟังเฉินเฟิงที่ยืนอยู่ข้างๆพูดขึ้นหัวหน้าขอเราชื่อเฉียวหลวนวันก่อนเขานำทีมออกไปในพื้นที่รกร้างแล้วบังเอิญถูกอะไรบางอย่างโจมตีเข้าแต่น่าแปลกที่พวกเขาไม่เห็นแม้เงาของศัตรูพี่น้องหลายคนได้รับบาดเจ็บสาหัสตอนหัวหน้าถูกนำตัวมาเขาก็หมดสติไปแล้วสภาพร่างกายก็แย่ลงเรื่อยๆนายน่าจะรู้ใช่ไหมว่าสำหรับกลุ่มทหารรับจ้างแล้วโดยทั่วไปหัวหน้ามักแข็งแกร่งที่สุดไม่รู้ว่าเจ้ากลุ่มทหารรับจ้างพยัคฆ์คลั่งไปได้ข่าวมาจากที่ไหนถึงได้มาหาเรื่องพวกเราหลายวันนี้ทุกครั้งที่มาก็จะยิ่งเหิมเกริมขึ้นถึงขนาดส่งหัวหน้าอันดับสามอย่างเจิ้งกวงมาแต่โชคดีที่นายช่วยได้ทันเวลามันแปลกอยู่นะถึงหัวหน้าพวกนายจะได้รับบาดเจ็บในพื้นที่รกร้างแต่ในเมื่อพาตัวกลับมาได้ก็น่าจะพาไปหาคนที่รักษาเขาสิจูเซวียนขมวดคิ้วพลางเอ่ยถาม ตามปกติแล้วนอกจากความสามารถในการโจมตีและป้องกันในบรรดาผู้ใช้พลังก็ยังมีคนที่เก่งทางด้านรักษาอยู่เหมือนกันอาทิเช่นผู้ใช้พลังธาตุน้ำหรือผู้ใช้พลังธาตุแสง บุคคลเหล่านี้สามารถใช้พลังในการรักษาได้ได้ยินคำถามนี้จางสิงยิ้มเจื่อนพวกเราพาเขาไปพบถังมู่อยู่ในกองทัพแล้วเธอเป็นผู้รักษาที่เก่งที่สุดในฐานเทียนหัวแต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้ขนาดนั้นเชียวชูเซวียนนึกในใจแต่ในตอนนั้นเองน้ำเสียงที่ฟังดูกังวลดังมาจากเบื้องหลังพวกเขา ไม่ได้การแล้วพี่ใหญ่จางท่านหัวหน้ากำลังจะตายเห็นแค่เพียงเด็กสาวที่น่าจะยังเป็นวัยรุ่นวิ่งเข้ามาดวงตาแดงก่ำของเธอมองทุกคน ว่าไงนะได้ยินเรื่องนี้ดวงตาจางสิงเบิกกว้างหลายคนก็อุทานขึ้นมาอย่างไม่อยากเชื่อ สีหน้าของเหล่าผู้ใช้พลังรอบตัวเกิดการเปลี่ยนแปลงไปมีกระทั่งผู้หญิงบางคนถึงกับสะอื้นไห้หลิงเอ๋อใจเย็นๆก่อนค่อยๆพูดช้าๆแม้สีหน้าของเฉินหยุนจะย่ำแย่แต่ก็ยังพูดอย่างใจเย็น เด็กสาวที่ชื่อหลิงเอ๋อร้องไห้ปาดน้ำตาของเธอพูดเว้นระยะเป็นช่วงๆว่าตอนนี้หัวใจของหัวหน้าเต้นช้าลงพี่สาวมู่ทำได้แค่ช่วยยื้อชีวิตเขาพี่สาวมู่ที่หลิงเอ๋อพูดถึงคือมู่ซวนภรรยาของหัวหน้ากลุ่มเราเธอเป็นผู้ใช้พลังธาตุน้ำเลเวลสามเฉินหยุนกระซิบอธิบายข้างๆฉูเซวียน จางสิงที่อยู่ไม่ไกลปรับอารมณ์ก่อนใครเพื่อนในฐานะสมาชิกกลุ่มทหารรับจ้างเขี้ยวหมาป่าที่เป็นรองเพียงเฉียวหลวนเท่านั้นเขาสูดหายใจลึกกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นทุกคนใจเย็นก่อนหัวหน้าต้องผ่านอุปสรรคในครั้งนี้ไปได้แน่ๆจางสิงรู้ดีกลุ่มทหารรับจ้างเขี้ยวหมาป่าเพิ่งผ่านการต่อสู้มาเป็นเวลาเหมาะที่สุดที่จะสร้างขวัญกำลังใจและต้องไม่เอ่ยหรือกระทำครึ่งครึ่งกลางๆให้คนอื่นรู้สึกตาหงิดใจเด็ดขาด จริงด้วยหัวหน้าของพวกเราเป็นถึงผู้ใช้พลังเลเวลสี่แล้วเขาจะมาตายง่ายๆแบบนี้ได้ยังไงหัวหน้ามักจะโชคดีเสมอทุกอย่างจะต้องผ่านไปด้วยดีหลังจากได้ยินคำพูดของจางสิงเหล่าผู้ใช้พลังคล้ายพบที่พึ่งพิงแม้บางคนยังมีน้ำตานองหน้าแต่ก็ไม่ได้ตื่นตระหนกเหมือนในตอนแรก นอกจากนี้ยังมีอีกหลายคนหลับตาเฝ้าอธิษฐานอย่างเงียบๆเวลานี้ชูเซวียอนอรู้สึกชื่นชมเฉียวหลวนผู้ซึ่งเขายังไม่เคยพบหน้าขึ้นมาไม่ได้ ดูจากพฤติกรรมของเหล่าสมาชิกคนอื่นๆในกลุ่มทหารรับจ้างเขี้ยวหมาป่าแล้วก็สามารถมองออกได้ว่าตอนยังสบายดีเฉียวหลวนผู้นี้สามารถเอาชนะใจทุกคนได้อย่างแท้จริง คนที่มีบุคลิกแบบนี้มักจะเป็นพวกพระเอกหรืออะไรทำนองนั้นแถมกลุ่มทหารรับจ้างเขี้ยวหมาป่าก็ดูไม่เหมือนกลุ่มทหารรับจ้างอื่นๆตรงกันข้ามพวกเขาดูเหมือนเป็นครอบครัวใหญ่ จากมุมมองนี้สรุปได้ว่าเฉียวหลวนผู้ซึ่งเขายังไม่เคยพบหน้าคุ้มค่าที่จะคบหาเป็นสหาย นี่คือสิ่งที่ฉูเซวียนคิดในใจ ไปเถอะรีบไปหาเขากันแม้จางสิงจะเยือกเย็นต่อหน้าทุกคนแต่ในใจเขาเต็มไปด้วยความวิตกกังวล ลิงเอ๋อผงกหัวอย่างรวดเร็วนำหน้าจางสิงไปที่บ้านของเฉียวหลวนมีผู้ใช้พลังอีกหลายคนตามไป ฉูเซวียนเห็นแบบนั้นก็ตามไปด้วยเช่นกัน ระหว่างทางทุกคนเงียบกริบบรรยากาศหดหู่แพร่กระจายไปรอบๆนี่คุณร้องไห้ฉูเซวียนมองจางสิงที่อยู่ข้างๆกล่าวเบาๆเวลานี้ทุกคนได้มาถึงหน้าบ้านของเฉียวหลวนแล้วมีผู้ใช้พลังหลายคนเฝ้าอยู่บ้างเงียบๆไม่หรอกแค่เหงื่อออกนะจางสิงปาดหางตาหันไปพยักหน้าให้กับผู้ใช้พลังหลายคนที่เฝ้าอยู่นอกประตูโดยไม่ได้เอ่ยคำใด เขาเดินตามหลิงเอ๋อเข้าไปในห้องที่เฉียวหลวนนอนอยู่ ฉูเซวียนสำรวจมองไปรอบๆและพบว่าตัวบ้านได้รับการตกแต่งเป็นอย่างดีแต่สิ่งที่ดูขัดกับมันคือชายคนหนึ่งที่ดูเหมือนจะอายุแค่สามสิบกลางๆทั้งร่างผอมแห้งติดกระดูกคล้ายยอดอาหารมานานกำลังนอนอยู่บนเตียง ไม่ต้องเดาก็รู้ว่าคนคนนี้คือเฉียวหลวนผู้นำของกลุ่มทหารรับจ้างเขี้ยวหมาป่า ข้างกายเฉียวหลวนเป็นผู้หญิงในวัยยี่สิบกว่าปีแสงสีฟ้าจางๆยังคงไหลจากมือเธอเข้าสู่ร่างของเฉียวหลวนอย่างต่อเนื่องแต่ยิ่งนานกลิ่นอายของเธอก็ยิ่งแห้งเหือดลงด้วยความเร็วที่เห็นได้ด้วยตาเปล่า ผู้หญิงคนนี้เธอกำลังใช้พลังชีวิตของตัวเองเพื่อต่อชีวิตเฉียวหลวนก่อนหน้านี้เฉินหยุนได้อธิบายกับเขาแล้วฉูเซวียนจึงทราบว่าเธอคนนี้สมควรเป็นมู่ซวนภรรยาของเฉียวหลวน นอกจากนี้ยังมีผู้ใช้พลังอีกหลายคนอยู่ข้างๆคอยปกป้องทั้งสองอย่างเงียบๆการกระทำของมู่ซวนทำให้จิตใจของฉูเซวียนสั่นไหวเล็กน้อย ระบบเกิดอะไรขึ้นกับเขาฉูเซวียนมองจากด้านข้างเอ่ยถามระบบกำลังทำการตรวจสอบเสียงระบบดังขึ้นตรวจสอบเสร็จสิ้นสถานะผู้ใช้พลัง Berserker เลเวลสี่ตกอยู่ในสภาวะขาดเลือดอย่างรุนแรงใกล้ตายแจ้งเตือนตรวจพบปรสิตที่ไม่สามารถระบุประเภทได้ในร่างของคนผู้นี้ว่าไงนะได้ยินคำอธิบายนี้ดวงตาของฉูเซวียนเบิกกว้างขึ้นทันใด ปรสิตประเภทไหนกันที่สามารถทำให้ผู้ใช้พลังเลเวลสี่กลายเป็นแบบนี้แถมมันยังหลบเลี่ยงการตรวจจับของผู้ใช้พลังรักษาได้อีกฉูเซวียนสูดหายใจลึกเอ่ยถามว่าระบบพอจะช่วยฉันระบุตำแหน่งของปรสิตตัวนั้นได้ไหมเจ้าของร่างสามารถยกระดับพลังจิตเพื่อตรวจหามันได้แต่ต้องจ่ายหนึ่งแต้มยีนตกลงหรือไม่ตกลงฉูเซวียนกล่าวเฉียบขาดยกระดับพลังจิตเสร็จสิ้นจากนั้นแม้ฉูเซวียนจะรู้สึกว่าพลังจิตของเขาไม่ได้เพิ่มขึ้นแต่มันเหมือนได้รับการปรับแต่งใหม่ให้ความรู้สึกราวกับคนสายตาสั้นถูกสวมแว่นนำพาวิสัยทัศน์ใหม่มาสู่ชีวิต กระทั่งโลกเบื้องหน้าเขายังชัดเจนเพียงกลั้นหายใจก็จะสามารถได้ยินเสียงเลือดที่ไหลเวียนอยู่ในตัวของผู้คนรอบข้างหากพลังจิตของฉูเซวียนก่อนหน้านี้เป็นแค่เม็ดทรายธรรมดาปัจจุบันมันได้เปลี่ยนเป็นแก้วใสพลิกโฉมจากเดิมอย่างสิ้นเชิงอยากให้แก้ตรงไหนก็บอกมาได้นะครับผมอ่านทุกเมนอไปละครับบาย